คุณผู้ชมค่ะคำหนึ่งที่ครูสลาเคยบอกไว้ค่ะ ศิลปินจะดังไม่ดังให้ดูว่าตอนอยู่ที่บ้าน แฟนคลับแห่มาห้อมล้อมเยอะไหม วันนี้ค่ะ ไปดูกันว่าเมื่ออุ๋งอิ๋งไปเที่ยววัดบ้านจานนะคะ แฟนคลับ <laughs> ห้อมล้อมเยอะไหม นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟซีแฟนคลับเพชรหนองคูบอนครับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
คุณผู้ชมค่ะ หลังจากที่ลูกสาวไปเที่ยววัดค่ะ และนี่คือความสุขของแฟนคลับ
มื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดครับสิบสอง สิงหา
สิบสอง สิงหาวันแม่แห่งชาติค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่วัดบ้านจาน
ซึ่ง หลายๆคนก็บอกว่า
วัดหลวงปู่หมุนครับ
หลายคนมองว่าน้องไม่ไปร่วมกิจกรรมกีฬาสีองค์กร
หลวงปู่หมุนทิตสีโล
หลายๆคนบอกว่าน้องไม่ไปร่วมกิจกรรมกีฬาสีองค์กร ไม่ทำเพื่อองค์กรหรอ เนี่ย นี่ไง <laughs> ทำเพื่อองค์กรอยู่นี่ไง
วัดบ้านจานตำบลจาน อำเภอกันทรารมย์
เออ
จังหวัดศรีสะเกษครับ
เนี่ยคือการทำงานเพื่อภาพลักษณ์องค์กร
พี่น้อง เอฟซี
นะคะ ทำงานเพื่อสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มาไหว้พระมื้อนี้ก็ได้มา
เนี่ยภาพทุกอันที่เขาถ่ายไปเขาก็ไปลง
ถ่ายรูปนำครับ
เฟซบุ๊ก ส่วนตัวตัวเองใช่ปะ ถึงเวลาแล้วก็
มื้อนี้พี่น้องมาหลายครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดนำ
ก็เป็นภาพลักษณ์องค์กรต่อไป ก็ทำให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นอีกเนาะ เราเลยแบบไม่ติดเลยอะ กับอะไรพวกเนี้ย เราอย่าไปอย่าไปติดเยอะเนาะ เอาจริงๆ เออ นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ทุกเพศทุกวัยค่ะ ขวัญใจรุ่นเล็กรุ่นใหญ่
จากบ้านมาวัดนี่ก็บ่ไกลครับ
จริงๆนะคะลูกสาว เนาะ อุ๋งอิ๋งคือขวัญใจของคนทุกวัยจริงๆค่ะ และทุกคนแบบเต็มเปี่ยมเนี่ยสิ่งที่อย่างน้อยเลย วันแม่น้องก็ทำให้คนตรงเนี้ยในวัดเนี้ยยิ้มได้อะค่ะ ใครที่มาถ่ายรูปกับน้องก็แบบมีความสุขแล้วก็ยิ้มเนี่ย มากับคุณแม่แล้วก็มาถ่ายรูปด้วย เอ้ย ถือว่าเป็นของขวัญวันแม่ที่ดีค่ะ บางคนก็ใจฟู เพราะว่าได้มีโอกาสได้เจอน้องค่ะ แม่แม่ขอถ่ายหน่อยลูก แม่ขอถ่ายหน่อยลูก เออ เห็นไหม อ่ะลูกเข้ามาเข้ามา สิ่งหนึ่งเลยที่ต้องพูดว่าเลยว่าแบบ มันเป็นวันสำคัญนะ แล้วการที่ครอบครัวได้มาถ่ายรูปร่วมด้วย แล้วมีศิลปินอยู่ในภาพอ่ะ มันคือวันที่น่าจดจำของใครหลายๆคนเนาะ แล้วก็เป็นความสุขให้กับคนได้จริงๆ อุ๋งอิ๋งคือความสุขของอุ่นไหม แล้วนางก็ไหว้ทุกๆคนที่มาถ่ายรูปกับนาง นางน่ารักมาก นี่ล่ะ ลูกสาวดิฉันก็คือยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็คือตอนนี้ก็คือถ่ายรูปอย่างเดียวก็หมดวันละ แล้วนางก็ไม่เคยบ่นเรื่องการถ่ายรูปเลยนะ เคยมีโอกาสได้ไปเจอนางวันนั้นที่ตะวันนา แฟนคลับเยอะมาก แล้วก็ยืนถ่ายแบบ ไม่มีปัญหาอะไร นางชอบถ่ายรูปมาก ชอบอยู่กับแฟนคลับ เป็นเด็กผู้หญิงที่ไม่เคยบ่นเลยกับการถ่ายรูปหรือว่าการอยู่กับแฟนคลับนะคะ
พี่น้อง เอฟ ซี มาเรื่อยๆครับ
เนี่ย เอฟ ซี ก็มาเรื่อยๆ ตลอดเวลา เหมือนเป็นมาสคอตให้กับวัดค่ะตอนนี้
ครับ ช่วงนี้ยังปิดฤดูกาลอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ มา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 ถ่ายรูปกัน เนี่ยแล้วนางก็ไม่เคยแบบไม่เคยว่าไม่เคยแบบ รู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยทุกๆครั้งอะไรเงี้ย แล้วทุกคนก็ปฏิบัติกับนางดีมากเลยเห็นปะทุกคนก็แบบเกรงใจกับการที่จะยืนถ่ายรูปกับนางนี่เป็นภาพของความน่ารักค่ะคุณผู้ชมทุกคนทำปฏิบัติดีกับนาง แล้วก็แบบเอ็นดูแล้วตัวนางก็ไม่เคยบ่นไม่เคยว่าไม่เคยอะไรเห็นปะ เพราะว่านางชอบถ่ายรูปนางจะนางชอบถ่ายรูปนางชอบอยู่กับแฟนคลับอุ๋งอิ๋งอ่ะอุ๋งอิ๋งนางชอบอยู่กับแฟนคลับมาก นี่เป็นภาพของความน่ารักค่ะคุณผู้ชมค่ะเออพี่น้องก็มาถ่ายรูปกัน แล้วทุกคนก็แบบเธอดูแววตานะไหมแววตาของเด็กๆรุ่นใหม่ที่ เอาจริงๆนะชีวิตของเด็กต่างจังหวัดอะ ภาพในหัวเขาคงมีแบบโตขึ้นอยากเป็นอะไรอยากเป็นหมอ อยากเป็นครูอยากเป็นพยาบาลอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่อยากเป็นนั่นแต่ถ้าวันหนึ่งเขามีโอกาสได้เจออุ๋งอิ๋งแล้ว ความฝันในชีวิตเขาเปลี่ยนว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นเหมือนพี่อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงอะ นี่คือคุณค่าของการเป็นไอดอลนะอุ๋งอิ๋งรู้ไหม นี่คุณค่าของการเป็นไอดอลหมอลำไอดอลในที่แท้จริงของของ วงการบันเทิงไทยนะลูก เนี่ยดูแววตาของเด็กทุกๆคนมองดิเฮ้ยอยากเป็นเหมือนพี่อุ๋งอิ๋งอยากเป็นเหมือนพี่อุ๋งอิ๋งอย่างเงี้ย เห็นปะ ก็เลยอยากจะบอกค่ะว่า อาชีพศิลปินเนี่ยเป็นอาชีพที่ ที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนได้เยอะมากๆเป็นความสุขให้กับผู้คนเป็นรอยยิ้มให้กับพ่อแม่เป็น ความสุขให้กับ คนที่พบเจอนะคะเนี่ยลูกฉันก็ยังไม่ได้ทำบุญจนถึงณตอนนี้ ไปวัดทีก็คือยังไม่ได้ทำบุญ เออ เนี่ย อุ๋งอิ๋งเข้าใจหรือยังคำถามที่หนูถามวันนั้นว่า แม่เขาเสพติดหนูกันขนาดนั้นเลยเหรอใช่ค่ะเขาเสพติดหนูมากทุกคนเสพติดหนูมาก แต่ท้ายที่สุดแล้วอะสิ่งสำคัญที่สุดนอกเหนือจากเห็นไหมเอ้ยแม่เขาก็อยากเอานิ้วมาแตะเนาะเพราะว่าอยากจะได้แบบได้รับบุญกุศลจากลูกสาวไปนะ น่ารักค่ะทุกคนเนี่ย ปู่ย่าตายายพี่ปานาอา วันแห่งการแห่งวันครอบครัวทุกคนก็ได้มาเจอศิลปินที่ตัวเอง ชื่นชอบนะคะในพื้นที่ตรงนี้เราเราว่ามันเป็นความ ความเต็มอิ่มแล้วก็ความใจฟูจริงๆเนาะ ดูจากคอมเมนต์เลยค่ะว่าแบบ ที่เราได้พูดเปิดหัวไว้แล้วก็เป็น top comment นะพูดว่าครูสลาเคยพูดไว้ค่ะว่า ศิลปินจะดังจริงไหมให้ดูตอนอยู่ที่บ้านตัวเองว่าจะมีคนสนใจห้อมล้อมไหมเนี่ยคลิป สิบสองนาทีเนี่ยมีแต่คนห้อมล้อมเนี่ยตอนเนี้ยยืนยันได้ยังว่าดังหรือเปล่า นี่ไงหลายคนว่าน้องไปร่วมกิจกรรมกีฬาสีองค์กรน้องทำเพื่อองค์กรทุกวันเห็นไหม ไม่ว่าจะไปที่ไหนค่ะ ก็มี เอฟ ซี ตลอด ซูเปอร์สตาร์ที่ดังๆ ดีใจที่มีความสุขกับซูเปอร์สตาร์เด็กน้อย ได้ทำบุญก็สุขใจแล้ว แถมได้ถ่ายรูปกับอีหลาด้วย คนบุญก็คือมีความสุขหลาย ความน่ารักเป็นกันเองของลูกสาวค่ะ ที่เป็นเสน่ห์ที่ทำให้ เอฟ ซี มารักนางมากมายเพิ่มขึ้นตลอดเวลาเลย ลูกสาวไม่เคยบ่นว่าวันนี้เป็นวันหยุดส่วนตัว ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับบรรดา เอฟ ซี เสมอมา ขอให้ลูกมีแต่คนรัก ลูกสาวจริงใจทั้งหมดนะคะนำเด้อ โชคดีมากครับ ได้ทำบุญแล้วก็ถ่ายได้ได้ถ่ายภาพคู่กับศิลปินดัง สุดยอดมากครับ พระเอกพาลูกสาวมาไหว้พระทำบุญ ความรักความศรัทธาวันนี้ใครมากราบไหว้หลวงปู่หมุน แล้วยังมีโอกาสได้พบเจอ ได้ถ่ายรูปกับอีหลาน้อยด้วยก็ถือว่าคุ้มค่าสุดๆ เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งมีทุกเพศทุกวัยจริงๆค่ะ เอฟ ซี โชคดีมากๆ มาทำบุญแถมได้เจอน้องด้วย พรีเซนเตอร์วัดหลวง วัดหลวงลุง หลวงลุงคงปลื้มใจมากๆ มาเข้าวัดทำบุญกันเยอะๆนะคะ ได้เจอได้ถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซุปตาด้วยนะคะ สาธุบุญยาวนำเด้อ เห็นไหม อิหร่านคือจุด ศูนย์รวมของ เอฟ ซี ที่เป็นยาใจค่ะ วันที่เหนื่อยล้า หรือสิ้นหวังให้ดูให้ชม ทำให้มีพลังในการต่อสู้งาน วันนี้อีหล่ามาทำบุญ สู้ๆจ้า ซูเปอร์สตาร์ยืนหนึ่ง เนี่ย คนที่อยู่ไกลบ้านอ่ะ ก็ได้เห็นคลิปแบบเนี้ย เขาก็รู้สึกว่าเขาได้พักผ่อนนะลูกอิง วัดบ้านจานค่ะ เนี่ย จนถึงตอนนี้ลูกสาวดิฉันก็ยังไม่หยุดถ่ายรูป บอกให้อย่างหนึ่งเลย เหมือนที่น้องอ่ะ เหมือนน้องรีเช็คตอนนั้นมาใช่ไหมว่า แฟนคลับเขาเสพติดหนูจริงๆไหม หนูก็ได้คำตอบไปแล้วนะว่าแฟนคลับเขาเสพติดหนูจริงๆ แล้วเรื่องนึงที่เราอยากจะบอกกับหนูในเรื่องของความเป็นไอดอลในชีวิตใครอ่ะ วันนี้หนูเป็นไอดอลให้กับเด็กๆหลายๆคนแล้วเห็นไหม เนาะ แล้วพอเวลาหนูเป็นไอดอลให้กับผู้คนได้แล้วอ่ะ สิ่งที่มันจะตามมามันก็คือ คือ การที่หนูเป็นตัวอย่างอ่ะ การที่หนูทำอะไรก็จะมีคนจับตามอง การหนูจะทำอะไรก็มีคนมองหนูอยู่ ซึ่งเด็กหรือว่าเยาวชนรุ่นใหม่ ถ้าเขาพูดว่าโตขึ้นเขาอยากเป็นแบบพี่อุ๋งอิ๋งอะ นี่น่าจะเป็นคุณค่าที่ดีมากๆของการเกิดมาในชีวิตหนึ่งของคนแล้วเนาะจริงๆนะคะ ดีใจมากๆค่ะ วันนี้ได้ดูคลิปนี้แล้วก็โหดิฉันใจฟูมากเลยทีเดียว จนถึงตอนนี้ลูกสาวดิฉันก็ยังไม่ได้หยุดถ่ายรูปนะคะ คลิปก็คือ จนมาถึงเกือบช่วงท้ายละ นะคะ ลูกสาวก็ยังไม่ได้หยุดถ่ายรูปเลยทีเดียว ยังไงก็สวัสดีวันแม่ทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่ๆทุกๆคนที่เอ่อฮักแล้วก็เอ็นดูช่องที่สุด Official ด้วยนะคะ ยังไงก็จะทำคอนเทนต์น่ารักน่ารักแบบนี้มาให้ทุกๆคนได้ดูกันอีกต่อไปนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ See you.